สวัสดีค่ะ ติช่านะคะ นี่คือ best friend ของติช่าชื่อปิ่น วันนี้เราก็จะมาทำ my best friend does my makeup
Does my makeup.
คืออันนี้เราจะบอกว่าเราสร้างธีมนี้เพราะว่าจะให้คนรู้ว่าเราไม่ได้เก่ง professional แค่ทำเพราะความสนุกสนาน อย่างนี้ก็เลยเป็น best friend does my makeup. The results we don't know. ปิ่นคะอยากจะถามว่าปิ่นได้ล้างหน้ายังคะ
ล้างแล้วค่ะ
ล้างหน้าใช่ไหมคะ แล้วทาครีมยังคะ
ค่ะ ทาแล้วค่ะ เรียบร้อย
ครีมเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่ามันจะทำให้หน้าชุ่มชื่นแล้วแบบ absorb foundation ได้ดีในความคิดของฉันนะ โอเค อันนี้ฉันใช้ MAC Studio Face and Body Foundation แล้วก็ภาษาฝรั่งเศสซึ่งฉันอ่านไม่ออก ว้า เสร็จแล้วค่ะ ใช่
ทำไมรุนแรง
เกิดหน้าบานต้องใช้เยอะเป็นพิเศษ
โอ้โหโคตรรุนแรง
ที่นี่ หน้าบ้าน
น่า
หน้าบ้านได้แล้วเนาะ สวยขึ้นแล้ว อันนี้นะคะของ Maybelline Pure Concealer Mineral ค่ะ ติ๊กติ๊กติ๊กเราก็ตาก็ได้เรากลัวเข้าตาเธอเราไม่เคยแต่งหน้าคนอื่นเลย ไม่ต้องเกรงตากลัวแล้วหรือไงเธอแต่งหน้าเหมือนกับแต่งหน้าจะไปเล่นละครลิเกอะไรเงี้ย เออ blend เราต้อง blend นะคะ ถ้าเกิดอะไรที่มันยังขี้เหร่ก็ blend จนกว่ามันหายขี้เหร่อะไรเงี้ยลืมตานิดนึงค่ะ ต่อไปพอทา concealer แล้ว คือมันแล้วแต่คนบางคนอาจจะต้องการ concealer ตรงนี้ตรงนี้อะไรอย่างนี้ แต่คนนี้เขาหน้าค่อนข้างดีแล้ว แค่จะทาใต้ตานิดนึงก็ตบด้วยแป้ง เพราะว่ามันจะให้ makeup อยู่ตัวไง ถ้าเกิด you ไปกับ foundation อย่างนี้รีบไปกอดเขานะ เสื้อเขาจะกลายเป็นแบบว่า เป็นรูปหน้าอยู่เลยอะเออตบพอเป็นพิธีไม่ต้องตบเยอะ โอเค โอเค เอามา eye shadow ต่อเลย จะใช้ Naked 2 ของ Urban Decay How do you look? อ่ะฉันเอามั่วๆเลย
อันนี้สีสวย
อู้สวยจริงๆด้วย ว้าว อันแรกที่เราถัดไปในนี้ก็คือสี YDK ส่วนสีต่อไปก็คือ Busted. You're busted. ตอนนี้เช่าสีอ่อนๆไว้ข้างในแล้วก็สีเข้มกว่าไว้ข้างนอก โอ้ว้าวว้าวว้าวฉันคัดเบ้าไม่เก่ง เราไม่เน้นให้มัน perfect เกินเพราะว่ามันเป็นสไตล์ใหม่ที่ทำให้มันดูรกๆรุงรังเนาะหน้าแบบ อย่างนี้ได้ไปเดทได้เลย และส่วนใต้ตาเนี่ยฉันก็จะเริ่มจากข้างในก่อน สี Shopper โอ้ยมือสั่น จับมือฉันหน่อยนี่มันสั่นวะ
ไม่เลยครับ
โอเค
I'll hold your hand.
ต่อเลยนะ โอเคส่วนข้างล่างฉันใช้เป็นสีแดงหน่อย แดงน้ำตาลน้ำตาลขึ้นค่ะปิ่น
โอ้ย
ตอนนี้เหมือนผีแล้วนะคะ ตอนนี้เหมือนซอมบี้ look แล้วตอนนี้เราก็ลงอายแชโดว์แล้ว แต่เราอยากจะใช้เพิ่ม crease เพิ่มให้มันดูเป็นมิติขึ้นทำให้ดูเลยนะคะทำอย่างนี้ แล้วเราก็มันจะดูว่า เอ้ย มันมีตรงที่มันร่องของมัน แล้วเราทำอย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆร่องของมัน ยังไม่ค่อยมีร่องว่ะ มันจะช่วยยังไงแล้วเนี่ย ต่อไปชื่อจะใช้ eyeliner สีดำพยายามทาให้ใกล้กับขนตา พอเราได้อย่างนี้เราก็จะต่ออีกข้างที่สอง อย่างนี้โอเค eyeliner อันนี้ถ้าจะใช้ของ
มิสทีน
Mistine Maxi Black
อะไร จริง เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปอีกนะ กลับมา
น้องจะไปเล่นลิเก ที่ไหนเนาะ ว้าว ส่วนสำหรับคิ้วช่วยใช้สองอย่างก็คือ Fashion Brow ของ Maybelline แล้วก็ Mistine 3D Brow Secret นะคะจะเริ่มจากการแบบเราจะ outline eyebrows ก่อน โอเคนะ ถ้าน่าจะไปนั่งทางนั้นเพราะมุมสวยก็จะมันอยู่ด้านนี้ทำไมเราโง่เออเปลี่ยน
เออเปลี่ยนไปก่อน
ดีขึ้นไหม มันจะต้องดีขึ้นสิ จะใช้สีตรงกลางนะคะ วาดเหมือนกับ fill it up เฮ้ยก็สวยดีนะ ว้าวอู้ลาล่าอู้ลาล่าต่อแล้วก็ต่อด้วยอันนี้ เป็น contour ใช้ของ NYX ทำให้มันเล็กลงต้องใช้สีที่มันเข้มอะไรที่อยากจะให้มันออกมา pop out ต้องใช้สีที่มันสว่าง นี่ว้าว oh this is Africa แล้วก็จะใช้จมูกนิดนึง There we go แล้วที่ต้องใช้ brush อย่างนี้ blend ผู้ชายรออยู่ก็ต้องรีบดิ
ดูผมนี่นี่ถ่ายแค่หน้าผมนี่ไปหมดแล้ว
ผู้ชายเขารอนะคะเราต้องแต่งหน้าแบบรวดเร็วโอเคแล้วก็ไล่จมูกกัน นี่ ถ้าเกิดมันไม่ blend brush ไม่ได้ก็ใช้นิ้วนะคะ ไถๆเลย แล้วเราก็จะทา brush ใช้ของ Sleek นะคะ Oh this is Africa ทาตามความรู้สึก นี่แหละเขาบอกว่าทำด้วยความรัก you ต้องเป็น fighter นะ you ต้องเป็น fighter นะ มาอ่อนแอคบติช่าไม่ได้
อืม
ได้แล้ว โอเค ต่อเราจะต่อด้วยไฮไลเตอร์อันนี้ของ Cathy Doll ต่อไปฉันใช้ Lash Sensational ต่อไปฉันใช้ติดขนตา ฉันใช้ของบอต่อเราก็จะตัดเป็นครึ่งของใช้ของบอต่อนี่แหละ ตัดเป็นครึ่งแล้วก็ติดเป็นหางตาเอาซึ่งฉันติดไม่เป็น อันนี้ใช้ปิ่นติดเองค่ะ สวยแล้ว ต่อไปเราจะทำเล็บใช้ lip liner ก่อน มันจะได้เป็น base ติดกับปาก แล้วฉันก็จะทาทั่วปากเลยนะ แล้วก็ต่อด้วย Sleek อยู่ดีจริงๆ Sleek สีเนี้ยมันไม่ออกเลย <laughs> ล้างกับตาย โอเค we're finished.
ค่ะ แล้วนี่นะคะก็คือ finish result ของเรา เป็นไงคะ สวยมากเลย ฝีมือติช่า หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะคะ อย่าลืมแชร์ด้วยถ้าเกิดชอบ